ตอนนี้พี่เหน่งประชุมเสร็จยังครับ
ประชุมเสร็จแล้วครับในห้องประชุมเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อครับก็คือเพื่อนคิดว่าแบบมั่นใจในตัวศิลปินของ AF ครับก็คืออยากได้ทั้งสองคนเลยแต่ว่าตอนนี้ budget ของเราค่อนข้างน้อย <laughs> เดี๋ยวพี่เหน่งช่วย
ตอนนี้คมลองบอกพี่เน่งนิดนึงสิครับว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ฝน ลอยกับตุ้ยลงคิวแล้วใช่ป่ะ แล้วไม่ใช่ นัดสี่กับตุ้ยลงคิวนัดสี่กับตุ้ยลงคิวใช่ป่ะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ได้เลยครับคิวลงเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อครับ ก็คือจะเหมือนตามที่คุยกับพี่เหน่งไว้ครับเรื่องของบัตรขายบัตรตอนก่อนบัตรสมัครเป็นบัตรสมาชิกล่วงหน้าครับ ที่เป็นซีทที่นั่งแต่ว่าเมื่อกี้คืออ่านในโจทย์ใหม่ทีเหมือนโจทย์ว่าจะให้ ทำอีเวนท์ที่ True Stadium ครับที่เป็นออกอากาศสดนะครับ ไม่ใช่ที่สยามเซ็นเตอร์
เปลี่ยนเป็น สเตเดียม
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อกี้คมเช็คกับพี่เบิร์ดอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวลองถามพี่เบิร์ดอีกทีว่าจะเป็นต้องเป็นอีเวนท์ที่ True Stadium เท่านั้นหรือเปล่าถ้าเป็นที่ True Stadium อาจจะเป็น ตรงนั้นเลยแล้วเป็นออกอากาศถ่ายทอดสดตอนนั้นเลยครับ อืม เหมือนเป็นเรียลิตี้ตอนนั้นไปเลยแล้วก็เหมือนเราทำกิจกรรมแล้วก็ทางบ้านก็เห็นทางศิลปิน AF ตอนนั้นด้วยครับกับทางลูกค้าครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมก็เป็นถ่ายทอดสดนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วต้องให้น้องให้พี่ตุ้ยกับพี่นับร้องคนละกี่เพลงครับ
ไปนะครับ
ให้พี่นับกับพี่ตุ้ยร้องคนละกี่เพลงครับ
ประมาณ3เพลงนะครับเหมือนที่พี่เหน่งแนะนำไว้อะครับตอนแรก แล้วก็อยากจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกที่แบบ อาจจะเหมือนเป็น กิจกรรมทางนั้นจะเป็นลายเซ็นที่เอาเซ็นไว้หรือว่าจะเป็นที่เรื่องของ ให้คนแบบประมูลซื้อบัตรแล้วก็เพื่อทำกาแฟแก้วพิเศษกับศิลปิน AF เงี้ยทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ อืม
ครับแชร์นะครับ แต่ว่าทางโคมจะมีเรื่องของถุงกาแฟให้กับ
มีครับอาจจะมี
จอยกับพี่ด้วย
คนช่วยด้วยครับแต่ผมไอ้เรื่องของรายละเอียดนี้ขอจะสรุปพี่เน่งอีกทีหนึ่งได้ไหมครับหรือว่าต้องสรุปรายละเอียดทั้งหมดตอนนี้เลยครับ คือเมื่อกี้เพิ่งยุ่งงานกลับมา
ไม่เป็นไรครับอันนี้พี่เน่งขอ confirm คิวศิลปินก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับพี่เน่ง
แล้วเดี๋ยวพี่เน่งจะได้แจ้งกับทางตัวพี่นัทกับทางตัวพี่ตุ้ย
ครับ
ทีหนึ่งก็
ครับ
บอกคิดก็ได้ครับถ้าจะโทรหาพี่แต่ยังไงก่อนจะโทรมาอะไรเงี้ยให้พี่ล่วงหน้านิดนึงจะได้หาที่เงียบๆได้
ได้ครับ ได้หาเลยนะครับ
ครับทำเป็นหาที่เงียบๆครับเพราะเดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าพี่หยุด
หา เงียบเหรอครับหรือว่า
งานใช่ครับแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดคงก็รวบมาให้พี่เน่ง
อ๋อ ครับ
เพื่อพี่เน่งจะได้แจ้งพี่นัทกับพี่ตุ้ยได้ถูกต้องแต่กิจกรรมต้องทำเหมือนกันนะครับจะได้แจ้งเขาสองคนเหมือนกัน
ครับ อ๋อได้ครับเราเรื่องของครับพี่เน่ง
ราคาก็40,000นะครับผม คนนะครับ
พี่เหน่งครับช่วยตรงนี้ support นิดนึงเป็นถือว่าเป็นรายการถ่ายทอดสดและโปรโมทศิลปินด้วยแล้วเราก็มั่นใจว่า ศิลปินพี่เหน่งดีมากครับแล้ว <laughs> งบเราน้อยจริงๆครับพี่เหน่ง <laughs> คือต้องมีในเรื่องของค่าเช่าพวกของเครื่องดนตรีครับที่ต้องมาใช้ที่ stadium เพราะตอนแรกนึกว่าจัดที่สยามเซ็นเตอร์ จะมีลำโพงอยู่แล้วแต่ว่าที่นั่นไม่มี อุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงเลยครับ อืมต้องมาใช้จ่ายอีกแล้วก็เตรียมพวกนี้
ทางกรมต้องมีค่าใช้จ่ายของเครื่องเสียงมาด้วย
ใช่ครับ อืม ฝากเพลงดูให้หน่อยนะครับจริงๆ
ถ้าเป็นพี่นัท30,000และพี่ตุ้ย40,000ไหวไหมครับ
ขอสองคนเท่ากันได้ไหมครับตอนแรกผมอยากจะบอกว่า50,000แต่ว่า รวมกันห้าแต่ว่าสุดๆแล้วขอเป็นหกได้ไหมครับ นะครับพี่เหน่งครับ ผมทำกาแฟให้พี่เหน่ง10 แก้วเลยครับ อ่า
ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหลครับสงสัยคุยเรื่องราคาแล้วสายหลุดเลย
อ่า คงแบบบางสายที่จะสิ
<laughs> ไม่ใช่มันตื่นเรื่อยๆครับ <laughs> แกล้งทำเป็นแบบตกลงราคาแล้วครับ
คม
ครับอย่างแม้ว่าคมขอเพิ่มเองแต่ว่าความจริงมันต้องมีในส่วนของอย่างอื่นที่ต้องเรื่องของเครื่องเสียงอะครับจริง
ครับเพราะกิจกรรมที่คงไม่ทำมันเยอะไง
ๆอืมครับ
เออ ได้ครับเดี๋ยวพี่เหน่งคุยกับพี่นัทแล้วเดี๋ยวเวลาไปให้พี่ประสานงานกับใครครับ
กับคมก็ได้ครับ
แล้ว เวลาที่ AR พี่โทรไปหา
โทรเข้าเบอร์นี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอาจจะสรุปเบอร์รายละเอียดที่ติดต่อกับพี่เหน่งอีกทีก็ได้นะครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวรายละเอียดติดต่อกันอีกทีหนึ่ง
ครับสรุปว่าราคาเป็นห้าสองคนใช่ไหมครับ
ครับ เป็นคนละ30,000ครับพี่ไม่สามารถลดตรงนี้ได้แล้ววิธีการเก็บเงินทราบว่าพี่ต้องเก็บยังไงครับผมครับผมไปรับหน้างานหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวน่าจะเป็นหน้างานแต่ผมขอสรุปรายละเอียดอีกทีกับสอบถามทางพี่เขาเลยเดี๋ยวจะแจ้งกับ ทางพี่เหน่งอีกทีนะครับ
อันนี้ตอบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าพี่เหน่งลดให้สุดๆแล้ว
ได้อีกไหมครับพี่เหน่ง
โอเคครับอันนี้พี่เหน่งก็ต้องขอเหมือนกันนะครับ
<laughs> อ๋อ
เพราะจากราคาสูงๆนั้นมาเดี๋ยวพี่เหน่งคุยกับพี่นัทกับพี่ตุ้ยให้
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่เขาด้วยเวลาที่
ได้ครับผมจะทำกาแฟเลี้ยงให้กินกันแบบเต็มท้องเลยครับ
โอเคได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ครับครับผมครับ
งั้นเดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดแล้วตรงนี้แวดรวมในทั้งหมดนี้เลยไหมครับ นี่ครับ
รายละเอียดเดี๋ยวคมบอกพี่ทีก็ได้ครับ
ได้นะ
ตกลงกันเรื่องต้องตกลงตอนนี้นะครับที่เรา confirm กันนะครับหนึ่ง
ครับ
confirm ในเรื่องของนะครับ
ครับ
ในวันจันทร์นะครับผม
ครับ
ในวันจันทร์พี่ตุ้ยพี่ล็อกไว้ให้5 โมงนะครับ 5 โมงแล้วก็ทางคมจะโชว์6
ครับ
โมงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มา สักไม่เกินทุ่มหนึ่งพี่ตุ้ยก็กลับ
ได้ครับ
นะครับส่วนของพี่นัทนะครับพี่เองล็อกไว้ให้เที่ยงถึงบ่ายสอง
ครับ อ๋อเที่ยงเหรอครับบ่ายโมง
ก็เที่ยงถึงบ่ายสองเลยครับก็โชว์
อ๋อใช่ใช่ถูกแล้วอ๋อถูกแล้วครับอ๋อถูกแล้วครับ
ว่ายังไงทางคมต้องเอาพี่นัทไปเป็นอะไรใช่ไหมครับผม
<laughs> ครับ อะไรนะครับ
ทางคมต้องเอาพี่นัทไปเซ็นบัตรเซ็นการ์ดเซ็นอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาน้องคมอยากได้ไฟล์ของรูปของทั้งพี่ทั้งสองคนเลยอะครับ ในเรื่อง
ถ้าไฟล์รูปต้องเอาอีเมลผม
อ๋อผมต้องส่งอีเมลให้พี่เหน่งนะครับ
ใช่ครับ พี่หนิงจะส่งไฟล์รูปให้
อืม อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวคมจะส่ง message อีเมลให้จากใช้เบอร์นี้ส่งอีเมล message เข้ากับโทรศัพท์พี่เหน่งเลยนะครับ
ได้ครับผมส่งมาจะพี่หนิงส่งรูปไปให้ครับ
ได้ ได้ครับ
นะครับครับ
ขอบ
confirm ตามนี้นะครับ
ครับ
พี่ตุ้ย5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ
พี่ตุ้ย5 โมง1
พี่นัท
ทุ่มครับ
เที่ยงถึงบ่ายสองนะครับ
ครับ
และเรื่องกิจกรรมที่ว่าจะเซ็นบัตรหรืออะไรยังไงเนี่ยจะเซ็นล่วงหน้าคงไม่ได้พี่ว่าไปรอตรงนั้นก่อนดีกว่าแล้วเซ็นให้ดีกว่าครับ
ไปเซ็นที่นะที่นี่เลยนะครับ
ครับครับเดี๋ยวพี่เน่งบอกพี่นัทกับพี่ตุ้ยให้
ได้ ได้ เดี๋ยวเขาสรุปกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวแจ้งพี่เหน่งอีกทีนะครับ
ได้ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เหน่งครับยังไงฝากช่วยโปรโมทกิจกรรมให้ด้วยนะครับ <laughs> ฝากโปรโมทกิจกรรมที่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับคมครับขอให้โชคดีครับผม อะไรนะ key message ที่บอกว่าจะบอกพี่ไงครับ
อ๋อได้ ต้องภายในวัน ไหน
ภายในวันนี้ก็ได้ครับวันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อครับแต่ว่าแค่ตารางที่ต้องล็อกคือต้องล็อกคิววันนี้ใช่ไหมครับที่ต้องล็อกคิวไว้ก่อน
ใช่ครับคิวต้องล็อกวันนี้เพราะเดี๋ยววันศุกร์ที่พี่ต้องคือบริษัทพี่ครับจะแจ้งให้ศิลปินรับทราบตามคิวงานทุกๆวันศุกร์ครับผม
ครับได้ครับก็คือถ้าเรื่องของ keyword ต่างๆเดี๋ยวค่อยส่งตามไปทีหลังได้นะครับ
ได้ครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวว่าทีครับเอาเรื่องคิวมาให้แน่นๆก่อน
ได้ ได้ขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วก็สถานที่ก็ อาจจะเปลี่ยนเป็นทูสเตเดียมถูกไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคง confirm แต่ว่าน่าจะเป็นที่นั่นแล้วเหรอครับเมื่อกี้มาดูโจทย์อีกทีแต่ว่าลองสอบถามพี่เข้าไปแต่ว่าไม่น่าจะประมาณนั้นแล้ว
ได้ครับผมได้ครับผม
<laughs> ได้ ครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แกเป็นคนคุยใช่ปะ
ถือว่านะถือว่าเรา
ได้หมดเลยอะ ฉันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอีเวนต์ว่าอะไรยังไง
คืออะไรอะเกณฑ์การตัดสินมีสองอัน
ขา
เกณฑ์การตัดสิน
ร้อยร้อยร้อยแล้วก็300รวมเป็น600ป่ะ
เนี่ย เนี่ย
คะ
ตกลงมันเอาเกณฑ์ไหนอะเอาเกณฑ์ไหนอะ
งงอะหนูไม่เข้าใจ หนูงงอะ
คือสรุปก็คือ
ตกลงอีเวนต์
คุณคม
ขอเปลี่ยนเขาเป็น True Stadium แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวขอ confirm อีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อ
ตอนแรกผมบอกเขา30 ตังค์
อ๋อนึกว่าพี่เบิร์ดคุยมานึกว่าโทรคุยกับพี่เบิร์ด
อ้าย สมุดคมอยู่ไหนวะ อะไรเนี่ย